สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูบุญทลิกศรีลำไย สอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ครูจะมาสรุปเรื่องอำนาจอธิปไตยค่ะ อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการบริหารประเทศ มีหลักการใช้อยู่ 3 ด้านคือ การใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา การใช้อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี การใช้อำนาจตุลาการผ่านทางศาล โดยทั้ง3ฝ่ายนี้จะแยกใช้อธิปไตยในแต่ละด้านตามที่ได้รับมอบหมาย โดยมีกลไกในการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน ทำให้ไม่มีฝ่ายใดมีอำนาจมากเกินไป เรามาพูดถึงอำนาจนิติบัญญัติกันค่ะ รัฐสภาถือเป็นสถาบันที่ใช้อำนาจนิติบัญญัติ ซึ่งรัฐธรรมนูญไทยกำหนดไว้เป็นระบบสองสภา คือสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา ซึ่งสภาทั้งสองนี้เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย ใช้อำนาจอธิปไตยในทางนิติบัญญัติแทนประชาชน โดยสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการพิจารณา และให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ และร่างพระราชบัญญัติทั้งปวง วุฒิสภามีหน้าที่พิจารณาให้ความเห็นชอบในกลั่นกรองร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่มาจากสภาผู้แทนราษฎรค่ะ อำนาจบริหาร อำนาจบริหารเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี หรือรัฐบาล ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ใช้อำนาจในการบริหาร เรามาพูดถึงอำนาจตุลาการกันค่ะ สำหรับประเทศไทย อำนาจตุลาการได้รับการรับรองจากรัฐธรรมนูญของไทยทุกฉบับ โดยมีองค์กรศาลทำหน้าที่ใช้อำนาจตุลาการในการวินิจฉัยชี้ขาด กรณีที่เป็นข้อพิพาทอันเกิดจากการใช้บังคับกฎหมาย ประกอบไปด้วยศาลรัฐธรรมนูญ ศาลยุติธรรม ศาลปกครอง และศาลทหารค่ะ เรามาดูบทบาทหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญกันค่ะ 1. วินิจฉัยในกรณีที่มีความขัดแย้ง เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างรัฐสภา คณะรัฐมนตรี หรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่ไม่ใช่ศาลตั้งแต่2องค์กรขึ้นไป เรามาพูดถึงลักษณะของศาลยุติธรรมกันค่ะ ศาลยุติธรรมมีอำนาจพิจารณาคดีทั้งปวง ยกเว้นคดีที่เป็นรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมายบัญญัติให้อยู่ในอำนาจของศาลอื่น เรามาดูศาลปกครองกันค่ะ ศาลปกครองเป็นองค์กรตุลาการที่มีอำนาจพิจารณา วินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาททางการปกครอง หรือที่เรียกว่าคดีปกครอง ซึ่งศาลปกครองแบ่งออกเป็น2ชั้น คือ 1. ศาลปกครองสูงสุด มีเพียงศาลเดียว 2. ศาลปกครองต้น ได้แก่ศาลปกครองกลาง และศาลปกครองในภูมิภาคต่างๆ ศาลทหารมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญา ซึ่งผู้กระทำผิดเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหาร และคดีอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ค่ะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศไทย ได้กำหนดหลักการอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ โดยประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย และแบ่งการใช้อำนาจออกเป็น3ฝ่าย คือฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร และฝ่ายตุลาการ โดยทั้ง3ฝ่ายที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ต่างมีสถานะที่เท่าเทียมกันตามรัฐธรรมนูญ และมีอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ของตน แต่โดยหลักการแล้วต้องสามารถควบคุมตรวจสอบซึ่งกันและกันได้ ทั้งนี้เพราะทั้ง3องค์กรมิได้แบ่งแยกออกจากกันโดยเด็ดขาด หากแต่มีความสัมพันธ์ในเชิงการถ่วงอำนาจ หรือการคานอำนาจเท่านั้นเอง เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปที่ครูสรุปให้ หวังว่าเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ